ซ่อมรถดูแลรถสวัสดีครับ ครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงการติดฟิล์มกระจกหน้ากัน ส่วนจะมีขั้นตอนการทำยังไงเราก็มาชมกันนะครับ ฟิล์มที่เราจะติดกระจกหน้าวันนี้นะครับ อันนี้คือผมก็สั่งมาทางในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็มีความสูงนะครับ แบบนี้นะครับ ความสูงแบบนี้ ก็ผมสั่งมา สามสิบ นิ้วนะครับ ส่วนค่า แอล วี ที นะครับค่าของแสงที่ ส่องผ่านถึงนะครับก็ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้การสั่งเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละท่านนะครับ ว่าเราจะอยากได้ มืดหรือว่าสว่างขนาดไหน อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ แต่ของผมผมก็จะพยายามเน้นสว่างสว่างเข้าไว้นิดนึงนะครับ ก็คือเผื่อเผื่อเวลาเราขี่กลางคืนด้วยนะครับ สายตาต่างๆนะครับ ระยะการมองเห็นก็จะ สว่างพอ พอได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบนะครับ ครับเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ เราก็จะ วัดนะครับ เราจะวัดความกว้างของกระจก การวัดนะครับ เราก็จะวัดในส่วนที่กว้างที่สุดของกระจกนะครับ ก็คือขอบด้านล่างนะครับ อันนี้ตอนนี้ผมวัดได้ ตรงนี้ ก็เผื่อๆเอาไว้นะครับ ประมาณ ห้าสิบแปด นิ้วก็แล้วกันประมาณนี้นะครับ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า ก็ได้นะครับเผื่อ เผื่อเผื่อเอาไว้ นะครับ อ่ะ แต่คือคือเราวัดเสร็จนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาฟิล์มไปตัดแล้วก็มาทาบได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับสมมุติหรือว่าบางท่านไม่ไม่ใช้ตลับเมตร คือไม่ต้องวัดก็ได้ว่ามัน กว้างยาวกี่นิ้วนะครับ เราก็เอาฟิล์มออกมาแล้วก็ทาบลงไปได้เลย แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ผมจะลองทาบฟิล์มลงไปเสร็จแล้วก็ ตัดตรงหน้าฟิล์มตรงนี้เลย นะครับ เรามาดูขั้นตอนกันนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราก็จะ ฉีดน้ำเอาไว้นะครับ เพื่อให้ฟิล์มเขาเกาะนะครับ ผมก็จะ ฉีดฉีดเอาไว้นะครับ ตอนนี้ผมก็ ทาบฟิล์มลงไปนะครับ ครับ หลังจากที่เราวัด ขนาดของฟิล์มด้านนอกเสร็จนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการ ติดด้านในนะครับ ด้านในเราก็เช็ดให้สะอาดเรียบร้อยนะครับ ก็พยายามให้เอาให้ใสที่สุดนะครับสำหรับด้านในนะครับ ส่วน กระจกมองหลังตรงนี้เราก็เอากระจกมองหลังออกเรียบร้อยนะครับ เพื่อจะได้ไม่เกะกะเวลาเราใส่ฟิล์มนะครับ ก็ครับตอนนี้มาถึงขั้นตอนที่เราจะติดฟิล์มนะครับ เราก็คือเริ่มต้นด้วยการ ฉีดน้ำพรมน้ำไว้ก่อนเลยนะครับ เราก็ฉีดน้ำทั่วๆเลยนะครับ น้ำนี้พยายามใส่เยอะๆนะครับ ตรงนี้เราก็หา ถุงดำก็ได้นะครับเอามาคลุมเผื่อน้ำกลัวน้ำจะซึมลงไปในห้องเครื่องนะครับเราก็หาถุงมาปิดให้เรียบร้อยนะครับ อาจจะใช้น้ำนิดเยอะนิดนึงนะครับตรงนี้ อ่ะทีนี้เราก็ฉีดคาไว้แบบนี้นะครับทีนี้ฟิล์มฟิล์มที่เราจะติดนะครับเราก็แกะออกมาได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็เอา ฟิล์มมาใส่เรียบร้อยนะครับ เราก็จัดๆนะครับตอนนี้เราก็ สามารถที่จัดๆนะครับมุมบนล่างซ้ายขวานะครับจัดให้ตรงๆ คือถ้าเราใส่น้ำเยอะๆนะครับมันก็จะทำให้ลื่น ทีนี้เราก็จะล็อกเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำการล็อกฟิล์มเอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้มันไหลนะครับ เราก็จะ ฉีด ฉีดน้ำเอาไว้นิดนึงนะครับ บริเวณที่เราจะล็อกฟิล์มให้คือเพื่อให้มันลื่นนิดนึงนะครับเดี๋ยวฟิล์มจะจะไหล เราก็จะทำการ ล็อกฟิล์มนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราก็จะล็อกฟิล์มเอาไว้เพื่อให้ฟิล์มแบบ นิ่งนะครับฟิล์มจะไม่ขยับเขยื้อนไปไหนละเดี๋ยวเราจะได้รีดน้ำได้ได้ง่ายนะครับ ตอนนี้เราล็อกฟิล์มไว้เรียบร้อย ครับตอนนี้เราก็ทำการรีด ก็คือรีดจากตรงกลางนะครับ ช่วงที่เรารีดนะครับเราก็ จะพยายามฉีดน้ำให้ชุ่มๆนะครับเดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวฟิล์มของเราจะเป็นรอยนะครับเราก็พยายาม สิ่งสำคัญนะครับเราก็คือ รีดให้เรียบๆนะครับหลังจากที่เรา เก็บรายละเอียดต่างๆนะครับในแต่ละจุดเสร็จเราก็เช็ดทำความสะอาดอีกรอบนึงนะครับ ก็สำคัญก็คืออย่าให้มีฟองอากาศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนก็แล้วแต่เราพยายาม รีดนะครับ รีดให้เรียบๆขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือเรา เช็ดนะครับ เราเช็ดให้สะอาดก็ถือว่าเสร็จสิ้น นะครับการ ติดฟิล์มกระจกหน้านะครับ สำหรับทุกท่านที่ติดฟิล์มกระจกหน้านะครับก็สามารถที่จะลองเอาไปทำดูนะครับที่จริงก็ไม่มีขั้นตอนอะไรมากมายนะครับเราใช้อุปกรณ์เพียงแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นเอง นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปดูด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้า ก็ เราใช้ ความสว่างนะครับ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในการที่ให้แสงลอดผ่านนะครับ ก็ ก็คือมีความมืดลงนะครับแตกต่างจาก ก่อนที่เรายังไม่ได้ติดนะครับ อันนี้ อันนี้ด้านนอกนะครับด้านนอกเราให้แสงผ่านแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับให้แสง ให้แสงผ่านแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีความมืดนะครับ ด้านหลังนะครับ ส่วนด้าน หน้าเราให้แสงผ่าน เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ก็คือถ้ามองใกล้ๆก็จะเห็นผู้โดยสารอยู่ข้างในนะครับก็สามารถที่จะเห็นได้นะครับแต่ถ้าหากว่ามองไกลๆก็แทบที่จะไม่เห็นเลยนะครับไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ถ้าหากว่า คลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับขอบคุณครับ